สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวหัทรัตน์พรจิระมนตรี ระดับชั้นปวสพิเศษ2/1เลขที่3ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัญญา หมีนพาน ระดับชั้นปวสพิเศษ2/1เลขที่9ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง
น้ำยาล้างจานจากกระเจี๊ยบค่ะ
เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
วัสดุและอุปกรณ์ในการทำน้ำยาล้างจานกระเจี๊ยบ 1. ผงข้นจำนวน 700 กรัม หัวเชื้อ N70 จำนวน 1 กิโลกรัม กระเจี๊ยบแดงจำนวน 20 กรัม น้ำเปล่าจำนวน 7 ลิตร กะละมังผสมจำนวน 1 ใบ หม้อต้มจำนวน 1 ใบ ตวักจำนวน 1 อัน กรวยจำนวน 1 อัน กระชอนกรองกากจำนวน 1 อัน ขั้นตอนในการทำน้ำยาล้างจานจากกระเจี๊ยบมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย นำกระเจี๊ยบล้างน้ำสะอาด 1 รอบ ต่อไปนำน้ำสะอาดจำนวน 7 ลิตรตั้งไฟไว้ให้น้ำเดือด หลังจากนั้นนำกระเจี๊ยบจำนวน 20 กรัมใส่ลงไปในหม้อต้ม พอต้มทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีแล้ว ก็นำมากรองกากกระเจี๊ยบออกให้เหลือแค่น้ำกระเจี๊ยบต้มสุกนะคะ หลังจากนั้นนำหัวเชื้อ N70 ลงไปในกะละมังผสม นำผงข้นจำนวน 700 กรัมลงไปในกะละมังผสมแล้วคนให้เข้ากัน ถึงเวลานำนางเอกของเรื่องเทลงไปในกะละมังผสมเลยค่อยๆเททีละส่วนจนหมดนะคะ พอคนจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ก็นำไปพักไว้1 คืนเพื่อให้ฟองยุบนะคะ พอฟองยุบแล้วก็นำมาใส่ในขวดบรรจุภัณฑ์จนได้เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าน้ำยาล้างจานจากกระเจี๊ยบแบบนี้เลยค่ะ แน่ๆๆยังไม่จบนะคะ เราไปดูรีวิวสินค้าจากผู้ใช้งานกันก่อน ไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะ ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานจากกระเจี๊ยบค่ะ น้ำยาล้างจานจากกระเจี๊ยบเพียงหนึ่งหยดช่วยขจัดคราบมันล้างออกง่าย ในราคาเพียง 69 บาท สนใจสั่งซื้อได้นะคะ
หลังจากดูรีวิวแล้วเป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ